ฉีกแนวแซวรถคลิปนี้พบกับสกูตเตอร์สายลุยวิ่งดุยดุยด้วยเกียร์ ดี ซี ที Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเดียวเฟี้ยวได้ขับโซ่เครื่องใหญ่โต เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี สอง สูบเรียงวางเอียงเอียงเสียงแปลกๆ แรงบิดแรง torque แรงกระแทกเพียบพร้อม ไม่ต้องพูดอ้อมค้อม โคตรประหยัดน้ำมัน ชุดหน้าโช้คหัวกลับดิสคู่ radial mount ล้อซี่ลวดโคตรเอาและไม่มียางใน ขับไปป่าหรือเข้าเมืองก็แสนสุขีด้วยเกียร์ ดี ซี ที ที่ไม่เหมือนใคร จะสับเองลากรอบโหดเพื่อโดดเนินก็ทำได้ หรือจะขับแบบสบายๆก็ทำง่ายๆ แค่กดปุ่ม D ใหญ่สุดในสกูตเตอร์เมืองไทยยอดจองยอดขายบานตะไทยรอรถกันไปข้ามปี การขับขี่ดีเด่นสมเป็น touring แค่ใส่ปี๊บหลังก็สวยปิ๊งวิ่งก็ได้ทั่วโลก ออปชั่นแน่นสิบกะโหลกจอสี keyless โหมดการขับขี่ลำพังแค่ที่มีมาให้นี้ก็ใช้กันไม่หวาดไม่ไหว หน้าตารูปร่างก็หล่อเท่ไม่ซ้ำใครงานประกอบก็สวยใสสไตล์ Japan นั่งคิดมาชั่วโมงกว่าหาจุดบูลลี่ฮอนด้าก็แก้เกมมาดีหาจุดบูลลี่ไม่ไหว เจออยู่จุด